ค่ะ อึ้งไปเลยลูกโป่งค่ะเป็นไงบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะคะ ตื่นเต้นแน่ๆตั้งแต่แบบแนะนำตัวแล้วเห็นชัดเลยนะคะ แต่เปิดดีมากเลยนะ เปิดมาปุ๊บต้องมองเลยนะ พอชมปั๊บเพี้ยนเลยทันที เป็นทุกที่เลยไม่รู้ทำไมสงสัยเอ่ยปากชมไม่ได้แล้ว
พอหันมาพยักหน้าใส่กันนะ
อ้าวหันกลับมามองเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเพลงนี้มันยากจริงๆอะค่ะ มันความยากของเพลงนี้คือความนิ่ง การโฮโน้ตให้ตรงให้นิ่งเนี่ย มันค่อนข้างยากมากเลยค่ะสำหรับเพลงนี้พี่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนสงสัยเพลงหน้าเราต้องให้มันง่ายกว่านี้สักหน่อยแล้ว เพราะว่าสงสาร เพราะว่าบางทีดูไปดูมาแล้ว พี่ลุ้นทั้งเพลงเลยตอนดูน้องนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า ถ้าทางเราจะเสียงไม่ได้เป็นคนเสียงสูงขนาดเพลงนี้ มันก็เลยเวลาร้องท่อนสูงปุ๊บหน้าตา มันจะฟ้องมากเลยว่าหนูจะไม่ไหวค่ะพี่ มันทรมานมากกว่าจะเค้นไปถึงท่อนเพลงเสียงสูงได้นะคะ แต่ว่าเชื่อเลยว่าถ้าเกิดได้เพลงที่แบบเป็นคีย์ต่ำกว่านี้หน่อยอะมันน่าจะพอดีปากกับน้องนะคะ ยังไงก็ฝึกร้องต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้
ค่ะขอบคุณลูกโป่งค่ะพัดชาจ้า
ดู ออกนะคะว่าพยายามจะตีความเนื้อเพลงแล้วเพราะว่ามันมีท่าทางบางอย่างที่ไปตามเนื้อเพลงแต่ว่าเราเข้าใจแหละว่าเพลงนี้มันยากซะจนไม่รู้จะเอาสติมาอยู่กับความหมายเพลงยังไงให้ได้ตลอดเวลานะคะ ลุ้นอาจจะเราฟังอาจจะไม่ลุ้นเท่าพี่ลูกโป่งนะ แต่ว่าเราพยายามคิดตามอยู่ว่าเอ๊ะอะไรกันนะที่มันทำให้เพลงนี้ฟังแล้วไม่ค่อยสะดวก อยู่ที่คำ การร้องเพลงโดยยิ่งเพลงที่ต้องประคองเสียงเหมือนเพลงของพี่ลูกโป่งนะคะ วิธีแก้ก็คือร้องให้ภาษาไทย คำใหญ่ๆเข้าไว้นะลูกเพราะว่า แอดลิบเนี่ยเรายังฟังออกเลยว่าแทบจะไม่อ้าปากเลย มันก็หย่อน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ เนี่ยเราพยายามจะพูดให้คำใหญ่ๆให้ได้ยินว่ามันจะยิ่งชัดเจนแล้วก็หนักแน่นไปโดยอัตโนมัตินะคะแก้ได้ทั้ง โน้ตแก้ได้ทั้ง ความรู้สึกว่าโอ๊ยจะไม่ถึงแล้วทั้งแบบเสียงจะสูงไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะแก้ได้นะคะลองไปฝึกดูแล้วก็
อ้าปากไว้ก่อน
ใช่
ปากไว้ก่อนจะช่วยได้
อะไรก็ได้ให้ใหญ่ๆไว้ก่อนนะลูกนะจริงๆอันนี้เชื่อพี่แล้วก็
มีเขี้ยวด้วยน่ารักโชว์ได้เลย
ใช่ไหมจริงๆอ่ะเป็นคนแบบมีเสน่ห์นะ แล้วก็ ยืนแข็งแรงได้กว่านี้อีกนิดนึงลูกเพราะว่าเพลงพี่ลูกโป่งเขายิ่งใหญ่เหลือเกิน คือก็เลยต้องแต่งสีมาสู้กับเพลงตัวเองวันนี้นะ
เดี๋ยวจะแพ้
นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบว่า
มีเพลงไว้เพื่อฆ่าตัวเอง
เราจะต้องยืนแข็งแรงตามดนตรีไปด้วยนะคะก็ฝากเอาไว้ค่ะ
ค่ะขอบคุณพัดชาค่ะจีนค่ะ
แม่คุณเอ้ยใจเย็นนะคะ คือเข้าใจเลยว่าตื่นเต้นแล้วก็พอตื่นเต้นปุ๊บเนี่ยเพลงนี้ก็เรียกว่ายากชิหายเลย โน้ตประหลาดก็เยอะ เวลานี้เธอสบายดีโอ้จะประคับประคองตัวเองยังไง
มันเป็นโน้ตชวนเพี้ยนมากเลยเพราะมันเป็นครึ่งคีย์ครึ่งคีย์
เข้าใจเลยนะเข้าใจเลยแต่สิ่งหนึ่งว่าถ้าเสริมได้ก็คือ ถ้าแข็งแรงกว่านี้ มันก็จะกล้ามากกว่านี้แล้วก็แน่นอนอย่างที่พี่พัดบอกมันสำคัญมากเลยนะลูกปากเนี่ยเพราะจีนมีปัญหาเหมือนกันเรื่องลูกปากที่มันร้องได้ไม่กว้างพอบางคนคืออย่างตัวจีนเองจีนเคยมีปัญหาว่าถ้าร้องปากไม่กว้างแล้วปากมันจะไม่สวย แต่จริงๆแล้วร้องปากกว้างสวยกว่าอีกเพราะว่าหนึ่งคำมันจะชัดแล้วก็ พอปากหลีๆแล้วมันจะ ไม่ได้ไปหมดอะแล้วพอเวลาท่อนสูงๆมันก็จะดันไม่ขึ้น คือทุกอย่างมันจะบังเราไว้หมดเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอาเป็นว่าแก้เรื่องลูกปากแล้วก็ความมั่นใจที่มันจะมากขึ้นกว่านี้เพราะรู้สึกแล้วแหละว่าจริงๆแล้วเป็นคนมีความสุขกับการร้องเพลงเนาะแต่อาจจะตื่นเต้นหรือเคอะเขินอะไรบ้างจนแบบบางทีขยับตัวเหมือนจังหวะดิสโก้เลยแต่เพลงมันช้านี่หว่าเข้าใจว่าตื่นเต้นนะก็ไม่เป็นไรค่ะก็ไม่เป็นไรสนุกสนุกนะคะก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันค่ะ
ค่ะขอบคุณจีนค่ะและขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องออยอีกครั้งหนึงค่ะ